ทุกวันนี้ปล่อยออกมายังโดนเลยเด็กช่างอ่ะผมยังโดนเลย
แค่นั้นเอง อ้าว
ผมก็รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ปัจจุบันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงอะมันยังไงเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย
ก็ ล่าสุดนี่ไปเติมน้ำมันปั๊มดาวคะนองจอดรถอยู่เด็กช่างล้อมเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ผมยืนอยู่ที่หน้าร้านซากุโระชาบูแอนด์ราเมงตั้งอยู่ที่ปากซอยจอมทอง 9 จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับแน่นอนครับสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เรานัดแขกรับเชิญของเรามาในวันนี้ตอนที่หนังโฟคิงภาค 2 ออกมาใหม่ๆนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าพี่โค้กครับผมอยากรู้เรื่องราวจริงๆว่าเด็กบ้านที่รับบทแสดงของญาติเนี่ยมีจริงไหมพี่โค้กเลยถือวันนี้ครับนำมาถ่ายทอดให้น้องๆได้ฟังจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้ชายคนนี้นะฮะเกเรตั้งแต่อายุ 13 เริ่มประดิษฐ์และสะสมอาวุธเพื่อต่อสู้กับพวกบรรดาเด็กช่างในละแวกแถวนี้นะเส้นจอมทองทั้งเส้นนะต้องรู้จักชายคนนี้ดีเลยหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเกเรมาจนสุดท้ายต้องไปพบกับคำว่านช.โทษของเขาตัดสินมาทั้งหมดตลอดชีวิตยิ่งไปกว่านั้นครับชายคนนี้เข้าไปอยู่ในถีบตัวเองจนเป็นซามูไรรับจ้างผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่ายักษ์จอมทอง
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหขอจับมือทีฮะได้ยินเนี่ยชื่อมานานแล้วนะครับก็หลายคนพูดนะรวมทั้งเม่งบักดำหนูฮกซุนนะก็พูดถึงว่าเฮ้ยต้องยักษ์จอมทองนะเขาบอกว่านี่ปล่อยมาทั้งหมดกี่เดือนนะ
ครับ 7 เดือนครับ
7 เดือนก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะ
ครับ สวัสดีครับผมพงพันธ์หรือยักษ์จอมทองครับ
มีหลายฉายามากยักษ์จอมทองนี่ฉายานี้คือ
ยักษ์ ได้มาจากข้างในครับแล้วก็ยักษ์ละยี่
ได้มายังไงฮะ
ได้มาตอนอายุ 13 ครับมีเรื่องกับพวกเด็กนักเรียนเด็กช่างนี่ครับก็ตีกันก็เลยเอาระเบิดเฟี้ยงเขารถเมล์สาย120วิ่งผ่านเส้นจอมทอง
ก็หลังจากนั้นมาก็ยักษ์ระเบิด120เลยเหรอแล้วมีอีกฉายาหนึ่งเห็นบอก
ครับ ใช่ครับ ยักษ์โพดำ
ไม่น่าเชื่อไปเป็นครอบครัวโพธิ์ดำได้ไงฮะ
ไปเป็นตอนอยู่บางขวางตอนปี 49 พี่แกะมารับไว้ตอนที่ว่าย้ายจากแดน4ขึ้นแดน10เลยอยู่แก๊งโพดำแต่ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่เต็มตัวมาอยู่เต็มตัวตอนที่ว่าพี่แกะย้ายมาจากเรือนจำคลองเปรมตอนปี52ถ้าจำไม่ผิดพี่แกะกับพี่แสน
ครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาในแก๊งโพธิ์ดำเนี่ย
ใช่ครับ
คือมาจากคนที่เป็นหัวหน้าเลยนั่นก็คือพี่แกะ
ใช่ครับ พี่แกะไปรับมา
ก่อนจะพูดถึงเนี่ยเข้ามาในร้านต้องบอกว่าเป็นร้านซากุโระชาบูแอนด์ราเมงพอเข้ามานี่คือบรรยากาศเหมือนร้านอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะ
เหมือนญี่ปุ่นเลย
ร้านสวยมากร้านตรงนี้เกี่ยวข้องอะไรกับ
ครับ พ่อเป็นพี่ชายครับที่โตมาด้วยกันนี้ครับ
ยักษ์ คือ signature เลยที่นี่ก็น่าจะเป็นพวกชาบู
ชาบู
เห็นเขาบอกว่าถ้าชาบูต้องชาบูหม่าล่า
หม่าล่า
ชาบูน้ำดำแล้วเป็นราเมงนี่ต้องเป็นพวกต้มยำกุ้งน้ำข้น
ใช่ ครับ
เอาแหละนะครับถ้าใครอยากจะมาลิ้มรสนะครับรสชาติของชาบูกับราเมงก็มาที่นี่เลยปากซอย 9 ของจอมทอง
ใช่ครับ
อยู่ติดถนนเลย
ใช่
และที่สำคัญนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึง4 ทุ่มก็เอาง่ายๆที่นี่เปิดแทบทุกวันนะแต่หยุดวันเดียวคือวันเสาร์ลองมาชิมดูนะเดี๋ยวหาว่าโค้กซีโร่หลอกนะครับว่าอร่อยจริงเอาละนะครับทีนี้มาเรื่องของเราแล้วสำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ อยากจะรู้เอาฉายานี้ก่อนสมัยตั้งแต่อายุ13เลยแสดงว่าเราเกเรตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่ เริ่มแต่มีแววตั้งแต่อายุ12
เดี๋ยวก่อนนะ13ผมเนี่ยหารถไอติมโบกกินซื้อกินอยู่นะแต่เราเนี่ยยักษ์จะบอกว่าหาพวกส่วนผสมที่เป็นวัตถุไอมาเป็นใช้อะไรนะผลิตมาเป็นปิงปองเนี่ยนะ
ก็ จำมาจากพวกรุ่นพี่อีกทีหนึ่งว่าต้องใช้อะไรมั่งแล้วก็มันลองทำดูทำฝึกทำถูกจนสุดท้ายจะทำได้
เป็นคนเกิดที่ไหนก่อน
เกิดที่ฝั่งธนจอมทองเนี่ยครับ
คุณพ่อคนที่ไหน
จอมทอง
คุณพ่อจอมทอง
แม่ก็จอมทอง
โอ้โห 100% เลย
100% เนื้อ
ครับมีพี่น้องหมดกี่คนนะ
สองคนครับ
เราเป็นคนที่ไหนอะ
คนที่สอง
คนโตผู้หญิงผู้ชาย
คน ผู้ชาย
ผู้ชายก็เท่ากับผู้ชายล้วนเลย
ใช่ครับ
คนเล็กแสบสุดมันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย เขาบอกคนเล็กจะแสบสุด
ใช่
โตมาเริ่มรู้และครอบครัวฐานะ
ก็ ครอบครัวเกิดมาก็แยกทางกันตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่ก็ผมก็ไปไปมามาเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนนะในขณะที่เราโตมาเนี่ยจำความได้พ่อแม่แยกทางกันแล้ว
ใช่ครับแต่ทางผมอยู่กับทางแม่
แล้วส่วนทางพ่อคือ
ทางพ่อก็อยู่คนละซอยกันแต่อยู่จอมทองเนี่ยแหละครับ
แล้วพี่ชายเราล่ะ
ก็อยู่ทางแม่
ก็อยู่กับแม่หมดเลย
ใช่
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
41ครับ
ทีนี้อยู่กับแม่ตอนนั้นแม่ประกอบอาชีพอะไรฮะ
ผู้รับเหมาทาสี
ฐานะตอนนั้นถือว่าเป็นไง
ก็ปานกลางครับ
ปานกลางใช่ไหมฮะก็คือสามารถส่งให้เราเรียนหนังสือได้
ได้แต่ก็ไม่ค่อยเรียน <laughs> ดื้อ
ชั้นประถมจบไหม
ประถมจบครับจำปีหนึ่ง
ประถมซ้ำแล้วเหรอ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำปีอะไรฮะตอนอยู่ประถมอะไรป.2
ซ้ำป .2 ซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้ว เกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรถึงซ้ำ
เพราะไม่สนใจเรียนมากกว่าเขาให้สอบก็ไม่ได้สอบก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเลยให้ซ้ำที่ผ่านมาก็น่าเขาดันออกมา
ก็คือเราไม่ได้ไปโรงเรียน
ไม่ได้ไปเรียนแต่ไม่ได้เรียนแต่ไปทุกวัน
แต่ไปขาดสอบ
ใช่การบ้านก็ไม่ได้ทำแต่ไปเรียน
เพราะอะไรอ่ะเราดื้อหรือเราไม่อยากทำ
ที่ว่า ไม่อยากทำมากกว่าผมว่าตอนนั้นยังคิดไม่ได้ด้วยเด็กด้วยแต่ถ้าตอนนี้ผมก็อยากเรียน
แต่สุดท้ายแล้วจบประถม 6 แต่ตอนนั้นยังไม่มีแววที่จะเกเรแค่ไม่อยากไปโรงเรียนแค่นั้น
จบประถม 6 ไม่มี ไม่อยากไปโรงเรียน
แล้วต่อมัธยมไหมฮะ
ไม่ได้ต่อครับก็ไม่ได้ต่อเลยตอนนั้นไม่ค่อยอยากเรียนอยู่แล้วด้วยครับไม่ได้คิดว่าจะเรียนเลย
ความคิดที่ไม่อยากจะเรียนเนี่ยตั้งแต่ประถมอะไร
ตั้งแต่ป .5
เพราะอะไร
ไม่ได้เรียนกับเขาเลยให้การบ้านมาก็ไม่สนใจ
ครับ อ้าวแล้วแม่เราไม่ว่าเหรอ
ก็โดนตีทุกวัน
ก็สรุปแล้วแม่เนี่ยก็คือว่าคอยดูแลเราใกล้ชิดแหละถูกไหมฮะ
ใช่ ยายส่วนใหญ่เป็นยายกับป้าแม่ทำงาน
คุณแม่ทำงานแล้วคุณยายกับป้าก็คือคอยสอนกันบ้าน
ใช่ใช่
คอยติวเราก็อยู่ข้างๆเราตลอด
ใช่ ใช่ครับ
แต่เราตัวเราเองไม่เอา
ไม่เอา
ก็เลยบอกว่าไม่เรียนบอกกับแม่เลยเหรอว่าเราไม่เรียนต่อ
ใช่บอกว่าไม่อยากเรียนเพราะว่าไม่พูดอะไรแต่ก็ออกไปก็ไปทำงานทาสีทำทองอะไรเงี้ยทำงานทำอยู่
แต่เรียนไม่เรียนแปลกนะ
ไม่เรียน แต่ทำงาน
แต่ไปทำงานนี่คือไปแบบว่าไปเช้าไปทุกวัน
ใช่ ไปเช้าเย็นกลับไปทุกวัน
ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
ไปทำทาสีตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นอายุ12แต่ก็เริ่มดื้อแล้วเริ่มอะไรแล้ว
เริ่มดื้อนี่จากที่เราสังเกตตัวเรานี่คือมีลักษณะนิสัยยังไง
ชอบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยตีรันฟันแทงอะไรอย่างเงี้ยครับ
12นะ
12ตอน22เพื่อนมีเรื่องก็ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยในส่วนใหญ่เป็นงั้น
เอาเล่าเหตุการณ์แรกให้ฟังหน่อยได้ไหมที่เข้าวงการเกเรเนี่ย
เข้าวงการเลยก็คือว่ารุ่นพี่เรียนช่าง2คนแล้วตอนนี้พวกเด็กโรงเรียนอื่นตีกันแต่มาโดนโรงเรียนนั้นตีกันเองนะครับตีเสร็จปุ๊บมาโดนแต่ไม่ขอโทษจุดชนวนตั้งแต่วันนั้นเลยก็คือว่าต้องมาดักโรงเรียนนี้ทุกวันมาทุกวันหน้าซอยมาตีโรงเรียนนี้
อันนี้ก็คล้ายๆกับบทบาทของญาตินะในโฟคิงนะที่ทำให้ญาติเขาโดนลูกหลงแล้วมีความแคบแค้น
ใช่ ใช่ครับ
กับสถาบัน
รุ่นพี่2คนเนี่ยเขาต่างโรงเรียนกันเขามายืนคุยกันหน้าซอยผมก็อยู่ด้วยแล้วตอนนี้เขาตีกันมาโดนเขาไม่ขอโทษ
โดนลูกหลง
โดนลูกหลงเหมือนกันเลยก็
ครับ วันที่โดนลูกหลงโดนอะไรฮะ
โดนรู้สึกโดนพวกขวดอะไรเฟี้ยงมาแล้วก็มาดักกันตีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวก็คือว่าเส้นจอมทองไม่ให้ผ่านเลยก็เลยไปวุฒากาศเราก็ไปดักวุฒากาศก็ไม่ให้ผ่านก็เลยขึ้นรถไฟขึ้นโรงเรียนใหญ่แล้วไปโรงเรียนใหญ่เพื่อตีโรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวเพราะไม่ยอมมาขอโทษเรา
แต่ถ้าสถาบันอื่นเราไม่ยุ่ง
ไม่ได้ยุ่ง
นี่นะจากชนวนที่แบบว่ากลุ่มพี่เขาโดนลูกหลงแค่ไม่ขอโทษอ่ะ
ใช่ครับ
เป็นความแค้นจนแบบว่าเอาใช้คำบ้านๆคือกัดไม่ปล่อยเลย
ใช่ครับและเป็นช่วงวัยรุ่นด้วย
แต่ตอนนั้นเราอยู่ในฐานะคือเด็กบ้าน
เด็กบ้าน
ยักษ์เล่าเหตุการณ์การปะทะกันใหญ่ๆกับเด็กบ้านกับสถาบันใช่ไหม
ครับ
ให้ผมฟังหน่อย
ก่อนที่จะออกมาปะทะกันแล้วผมไม่ได้เตรียมอาวุธพวกปิงปองมีดไม้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็รวมตัวที่หน้าซอยจอมทอง12เนี่ย
เด็กบ้านหมดเลย
เด็กบ้านหมดเลยไม่มีโรงเรียนไม่มีเด็กสถาบันเลยคือว่าเด็กบ้านล้วนๆประมาณ
ครับ
50-60 คน
50-60 คนนะ
ใช่ครับมาดักรอเล่นสถาบันนี้เวลารถเมล์สาย120มาปุ๊บให้คนฝางหรือว่าถังขยะมาฝางเลยครับ
ก็คือเอาถังขยะมาขวางรถเมล์เพื่อไม่ให้รถเมล์ไป
ใช่ใช่ไม่รถเมล์ใช่
ให้รถเมล์หยุด
และก็ขึ้นไปฟันเขาเอาปิงปองเฟี้ยง
เฟี้ยงแบบเผาขนเลยนะบนรถเมล์เนี่ยนะ
เข้ากระจกเลยครับ
เข้ากระจก
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะนั่งข้างหลังกัน
อ๋อ คือก็มีอีกชุดหนึ่งขึ้นไปบนรถเมล์ด้วย
ใช่แต่ก่อนที่จะขึ้นไปเฟี้ยงก่อนนำทางก่อนแล้วก็ขึ้นไปฟันเป็นอย่างนั้นประมาณ3คันแล้วเราก็ถึงหยุดแล้วก็กลับเข้าซอย
ครับ เท่ากับว่าเด็กสถาบันนั้นก็คือว่าบาดเจ็บกันหมดทุกคน
บาดเจ็บแทบทุกคนจนเจ้าของอู่รถเมล์ต้องมาขอบอกว่าอย่าตีกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยแยกย้ายก่อนที่จะแยกย้ายก็พวกผมโดนยิงก่อนใช้แต่ตอนนั้นปืนปากกา
ครับ เอาเหตุการณ์วันที่โดนยิงอะมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ก็ยืนอยู่ยืนจังหวะว่ายืนรอก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มา2คันขี่มาปุ๊บก็ยิงเลยเปี้ยงแต่
เรายืนรออยู่ตรงไหน
ยืนรออยู่หน้าซอย
หน้าปากซอยครับ
หน้าที่เดิมที่เดิมที่เราตีทุกวันก็ยิงเสร็จปุ๊บแต่ไม่ได้โดนคนในกลุ่มเลยโดนคนอื่น
คนอื่นนี่คือไม่ใช่กลุ่มเรา
ไม่ใช่เลย
ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ใช่ครับ
ถูกไหมชาวบ้านธรรมดาโอ้โห
โดนลูกหลงโดนลูกหลง แล้วคิดว่าถ้าเกิดเราตีต่อไปเนี่ยคนอื่นก็ต้องเดินโดนอีกไม่งั้นพวกเราก็ต้องโดนยิงแล้วก็แยกย้ายก็คือว่าหยุดการตีกันเลยเลยเข้ามาอยู่ในซอยที่เดิม
ก็เลยยุติตั้งแต่ชาวบ้านโดนลูกหลง
ใช่ครับ ใช่แต่ก็มีปะปายนะถ้าเจอก็เล่นเฉพาะสถาบันนี้สถาบันเดียว
ครับ ไอการที่เรามาดักรถเมล์เนี่ยต้องเป็นรถเมล์เฉพาะสาย 120มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของฉายาว่ายักษ์
120ใช่ ใช่
120แล้วก็ชื่อเสียงตอนนั้นต้องบอกว่าอายุ 13-14 นี่คือว่าซอยจอมทองละแวกนี้
ติ รู้แล้วรู้จักแล้ว
รู้จักหมดแล้ว
ใช่
นี่นะถึงขนาดว่าเจ้าของอู่สาย120เนี่ยมาขอร้องเลยนะ
ขอลองเพราะรถเขาพังหมดแทบทุกคันเลย
เอาแหละหลังจากนั้นก็ยุติเบาลงในสถานการณ์ที่ชาวบ้านโดนลูกหลง
ใช่ครับ
นะทำให้เรามีสติขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยัง
ใช่ครับ
ขาดความคึกคะนองอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ยังถ้าเจอก็เล่นอยู่
ก็เล่นมาอย่างนี้ตลอด
ใช่ครับก็ฟันกัน
นี่นะต้องบอกว่าน้องๆหลายคนที่อยากจะรู้นะในการความเป็นพี่เด็กบ้านมันคืออะไรและทำไมต้องมาตีกับเด็กช่างอีกหนึ่งเหตุผลที่ไม่ใช่หนังนะแต่นี่คือเรื่องจริงเหตุผลเพราะว่าเพียงแค่พี่ชายพี่ที่นับถือเนี่ยไปโดนลูกหลงในการที่เขายกพวกตีกัน
ใช่ทุกวันนี้ปล่อยออกมายังโดนเลยเด็กช่างอ่ะผมยังโดนเลย
แค่นั้นเอง อ้าว
ผมก็รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ปัจจุบันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงอะมันยังไงเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย
ก็ ล่าสุดนี่ไปเติมน้ำมันปั๊มดาวคะนองจอดรถอยู่เด็กช่างล้อมเลย
สถาบันนั้นปะ
ไม่ใช่สถาบันนั้น
อ๋อไม่ใช่สถาบันที่โจทย์เราสถาบันอื่น
สถาบันอื่น ใช่เพราะสถาบันนั้นเลิกลากันไปตั้งก่อนที่จะออกมารอบนี้แล้ว
แสดงว่าสถาบันนั้นอะที่สมัยสายรถเมล์120นี่รู้จักเราดีเลย
รู้จักหมดแล้วถ้ารุ่นเป็นรุ่นก่อสร้าง66นี่รู้จักหมด
รู้จักหมด ยันพวกประธานสายพวกอะไรนี่รู้จักดีเลย
รู้จักหมด รู้จักหมดครับ
แล้วเหตุการณ์ล่าสุดนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเติมน้ำมันอยู่จอดหน้าปั๊มมาจากไหนไม่รู้20-30 คันมาล้อมเลย
แล้วเรามีกี่คน
4-5 คัน
เรา 4-5 คันอ่ะมาล้อมเป็นวงกลมเลยฮะ
ใช่ก็เลยผ่าวงออก
แล้วไงต่อ แต่ทั้งที่เราก็ไม่เคยไปทำเขาก่อน
ไม่เคย
แต่อยู่ดีมาล้อมเราแต่วันนั้นไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ขี่กลับบ้าน
ผ่าวงออกมาได้
ตอนนั้นมีสติคือว่ากลับบ้านดีกว่าไม่งั้นก็มีเรื่องอีกว่าไม่อยากเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว
แต่ถ้าเป็นย้อนไปสมัยอายุ14ตอนสมัยแรงๆเป็นไงรอก่อนใช่ไหม
ได้เล่น รอก่อนเดี๋ยวมา
โอ้โห อันนี้ก็ทำให้ตัวเองได้รู้แล้วว่าตัวเองมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ไหมฮะมีความใจเย็นมากขึ้นมีสติมากขึ้น
ครับ มีสติ
เหตุการณ์มันเลยไม่เกิดบานปลาย
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้พอเราเริ่มเบาลงแล้วในการที่เราทะเลาะกับเด็กช่างทีนี้เราออกมาอยู่ในกับพวกในซอยเหมือนเดิม
ใช่
ชีวิตดำเนินไงต่อ
ชีวิตก็พลิกผันไปเกี่ยวกับค้าของผิดแต่ตอนนั้น
แล้วเราเข้าไปอยู่ในวงจรนี้ได้ไงฮะ
เพื่อนบอกว่าลองหน่อยแล้วก็ไปลองดูชีวิตเปลี่ยนทันที
พอไปลองใช้มันแล้วก็ติด
ใช่ติดชีวิตก็เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นเลยจากว่าเกก็เกยิ่งกว่าเก่า
ครับ แล้วก็เป็น เพราะว่ามาใช้ไอ้สิ่งเสพติดตัวเนี้ย
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เสพยิ่งไปกว่าเก่าติดยิ่งไปกว่าเก่าทำให้เราเกเรยิ่งหนักเข้าไปอีก
เกเร ไปเสพหาเงินไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ไปจำหน่าย
จากเสพกลายเป็นผู้ค้าแล้ว
ใช่ครับก็โดนจับครั้งแรกปี39คดีรับซื้อของโจร
เกิดอะไรขึ้นนะถึงมีคดีนี้เกิดขึ้นไปรับซื้อของโจรเขาได้ไง
เพื่อนไปเอาของมาแล้วให้เราเอาไปขายให้
ของอันนั้นคืออะไรฮะของกลางคืออะไร
ไอ้พวกวิทยุตอนนั้นน่าจะเป็นพวกโซนี่ตอนนั้นโซนี่มันมีค่าอยู่มันแพงให้เราไปขาย
วิทยุโซนี่ซาเบลเหรอพวก
นั่นนะคล้ายๆนะว่าเล็กๆครับก็เอาไปขายเสร็จปุ๊บตำรวจก็มาจับเรารับซื้อของโจรก็เข้าไปอยู่สถานพินิจ
ใช่ไหม ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรก
อายุเท่าไหร่นะ
13
13เข้าไปที่สถานพินิจนั่นก็คือบ้านเมตตาเป็นไงความรู้สึกแรกตอนนั้นพอโดนจับ
แม่ตา ความรู้สึกแบบหงุดหงิดอยากจะกลับอย่างเดียวเลยไม่อยากอยู่ไม่ได้แต่อยู่ไปอยู่มาก็ต้องอยู่ให้ได้
เพราะอะไรถึงหงุดหงิด
เพราะเราไม่เคยโดนแบบจำกัดพื้นที่
ขั้นตอนแรกคืออยู่ในสน. ใช่ไหมฮะสถานีตำรวจ
ใช่ ตอนนั้นหงุดหงิดมาก
หงุดหงิดมากเพราะอะไรหงุดหงิดเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีของใช้หรือไง
ใช่ไม่มีของใช้ด้วยอยากกลับบ้านด้วย
แล้วก็โดนจำกัดพื้นที่ด้วย
จำกัดพื้นที่ด้วย
คืออยากจะออกข้างนอกเอาง่ายๆเลยหงุดหงิดแล้วสุดท้ายเป็นไงฮะมีพ่อแม่ล่ะมาดูไหมตอนเราอยู่สถานีตำรวจ
ใช่ใช่ มาป้ากับยาย
ครับ
มาดู
เขาว่าไงบ้างฮะ
เหมือนเดิมเขาด่าเสร็จเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเข้าส่งเข้าบ้านไม่ตาได้45 วันเขาก็ปล่อย
พอไปถึงบ้านเมตตาแล้ว
ก็ไปเจอเพื่อนแต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ไปอยู่มาก็ปล่อยนอนอย่างเดียวเข้าไปก็นอนอย่างเดียว
เห็น น็อก <laughs> คือน็อกใช่ไหม
น็อก ใช่
ไม่ได้สนใจใครเลย
คือไม่สนใจอะไรคือว่านอนอย่างเดียวนอน45 วันผมนอนอย่างเดียวเลย
ก็แสดงว่าเข้าไปเนี่ยไม่รู้เลยใครเป็นใคร
ไม่รู้
ระบบข้างในอยู่ยังไงอะไรไม่รู้
ไม่รู้
ให้กินข้าวกูก็กินใช่ไหมให้นอนกูก็นอน
กิน แต่ตอนนั้นเพื่อนไม่ได้ยุ่งเพราะเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเป็นขับบ้านอยู่
อ๋อเพื่อนเราขับบ้านเลยเหรอพูดได้ไหมชื่อใครขับบ้านตอนนั้น
ใช่ โจ๊กก็คือว่าเขาคอยดูแลเราเนี่ยแหละ
แล้วเราไปรู้จักกับโจ๊กได้ไง
คนในซอยเหมือนกันครับ
ใช่โจ๊กปากเขียววะเนี่ย
ไม่ใช่อะโจ๊กนี่โจ๊กพินโย
อ๋อไม่ใช่ โจ๊กพินโย
ใช่
ก็เลยได้สิทธิจากเพื่อนเราเนี่ยแหละใช่ไหม
สิทธิใช่ก็เลยไม่มีคนมายุ่งแล้วก็อยู่แบบไปวันๆอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าคนอื่นก็ต้องไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปฝึกระเบียบก็ต้องลำบากถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ลำบาก
แต่เรารู้จักกับเพื่อนเราซึ่งเป็นขับบ้านเลย
ใช่ครับ
ก็เลยสบายไปเลย
สบาย
ก็อยู่ไปอยู่มาจนปล่อย
ปล่อย
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะทีนี้ปล่อยมาเป็นไงฮะความคิดการอ่านการคิดการอ่านเปลี่ยนไหม
ยังไม่เปลี่ยนก็ปล่อยออกมาก็เสพเหมือนเดิมปล่อยมาวันแรกก็เสพแล้วยังไม่ได้ขายก็เสพจนเกมอีกรอบหนึ่ง
นานไหมออกมานานหรือยังถึงเกมใหม่เนี่ย
ไม่นานไม่ถึงเดือนด้วยครับไม่ถึงเดือนเข้าไปใหม่อีกแล้ว
เข้าไปใหม่อีกแล้ว คดีเดิมเสพก็ถูกส่งไปที่สถานพินิจ
คดีเดิม บ้านกรุณา
บ้านกรุณาแล้วทีนี้เพราะเป็นรอบสอง
ใช่ รอบสอง
เอาละเข้าไปเป็นไงสภาพแวดล้อมที่เราได้เห็น
ยิ่งกว่าเก่าอีก
ปีอะไรจำได้ปีอะไร
40
ปี 40
ตอนนี้ยิ่งกว่าเก่าอีกบ้านกรุณา
มันเป็นยังไงยิ่งกว่าเก่าของเราเนี่ย
ระเบียบเยอะกว่าบ้านเมตตาอีกและตอนนี้เพื่อนเราไม่มีแล้วที่ขับบ้าน
ที่เป็นครับบ้านอยู่เมตตานะไม่มี
ไม่มี ก็มีแต่รุ่นพี่ที่ว่าเป็นพวกยอดบ้าพวกอะไรเงี้ยก็พอมีอยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องเข้าตามระเบียบเขาอยู่หอใครหอมัน
แล้วเราไปตกอยู่ที่หอแล้ว
ตอนนั้นตกหอ2แล้วหอแรกรามหอ2 แล้วก็ย้ายเข้าหอ8
ครับ แล้วเจอใครอยู่กับใครอะรอบนี้
ก็เจอฮกตุน
เจอกันหนูฮกซุน
ใช่แต่ตอนนั้นยังไม่ซีกัน
ตอนนั้นหนูฮกซุนอยู่หออะไรฮะ
ผมจำไม่ได้แล้วอยู่หอไม่หอ5ก็หอ4จำไม่ได้นะก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเยาวชนทั่วไปก็ยังไม่มีอะไรอะ
ยังไม่ได้ไปเกเรหรือมีเรื่องมีราวกับใคร
ไม่เกเร ใช่แล้วก็ปล่อย
อยู่ได้กี่วันรอบนี้
ตอนนั้นอยู่ได้ประมาณ6 เดือน
คือตัดสินมาอะไร
ทั้งหมด6 เดือนนะครับรู้สึกว่าต่ำ3สูง6นี่แหละแต่เขาเอาตัดใหม่เพราะไอ้นี่บ่อยด้วยไม่ยอมเข้ากองงานอะไรด้วยเขาเลยให้6 เดือนขั้นท่านสูง
อ๋อต้องบอกว่าฝ่ายสถานพินิจเนี่ยคือบันทึกของเราไปว่าพฤติกรรมตอนอยู่สถานพินิจเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่เขาไม่เซ็นให้ ใช่ ใช่ไม่ค่อยเข้ากองงานไม่ค่อยเรียน
เสริงสาย
เสริงสาย
ก็เลยโดนขั้นสูงไป6 เดือนเต็มๆทีนี้ก็ปล่อยมา
ขั้นสูงไป6 เดือนใช่ครับ ปล่อยออกมาไม่ถึงเดือน3 วันรอบนี้
3 วันโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ทำไมทำรอบเร็วขนาดนั้นนะ
ออกมาก็เสพเลยตำรวจเห็นเขาก็จับแล้วสมัยก่อนแถวนี้นะรอบนี้รู้สึก12 เดือนรอบ42รอบบ้านแตกรอบที่ว่าบ้าน
อ๋ออยู่ในเหตุการณ์บ้านแตก
ไม่หยุดเอาปล่อยมาก่อนถึงบ้านจะแตกครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราใช่ไหมฮะ
ไม่มี
เราก็ใช้ชีวิตปกติตามระเบียบเขาแต่ก็แค่ไม่เข้ากองงานเซิร์งสายแค่นั้นเอง
ปกติ ใช่ ใช่ใช่ครับก็แค่เขา3 ครั้งเขาก็ตีก็ปล่อยเขาตีไปแต่เราไม่เข้าบางทีก็มุดท่อในบ้านกรุณาเป็นท่อระบายน้ำเองนะลงไปมุดประมาณ50 เมตรได้แล้วก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้นมาผลทำโทษอันนี้คือเกิดจากอะไรฮะ
ดื้อเกินส่วนใหญ่พวกกรุณาจะรู้ดีว่ามุดท่อเป็นยังไง
ทีนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็ปล่อยเป็นไงฮะการคิดการอ่านดีบ้างยัง3
ปล่อย
รอบแล้วนะ
ยัง
ยังอีก
มาโดนครอบครองตอนนี้เข้าคุกใหญ่แล้วปี44
เอาละนะครับชีวิตสุดท้ายแล้วตั้งแต่สถานพินิจเริ่มต้นมาเลยนะ
ครับ
ท้ายจนไหลมาจนคุกใหญ่
คุกใหญ่เข้าครอบครอง3 เม็ด
เข้าไปครั้งแรกเป็นไงต้องบอกก่อนว่าสภาพแวดล้อมสถานพินิจกับคุกใหญ่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว
แตกต่างกัน
ความเป็นอยู่ความน่ากลัวก็แตกต่างกัน
วันแรกเข้าไปผมคิดว่าคุกผู้ใหญ่ดีกว่าสถานพินิจนะ
ยังไงฮะ
คุกผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำอะไรเขาจะคิดก่อนแต่สถานพินิจเนี่ยจะไม่คิดตัดเลยสถานพินิจแต่คุกใหญ่นี่จะไม่ค่อยมีใครวุ่นวายมากก็ใช้ชีวิตปกติถึงเวลาก็เข้ากองงาน
เข้าไปแล้วรอบครูผู้ใหญ่นี่ใครมารับอยู่กับใครอยู่แบบไหนฮะ
ก็อยู่ที่บ้านนะครับที่บอลแถวบ้าน
บอลจอมทองเนี่ยตกแดนอะไรฮะ
ใช่ ตกแดน5ก่อนแล้วไปแดน3
แล้วรอบนี้มีปัญหาอะไรไหมฮะ
รอบนี้ไม่มีอยู่ในเรือนจำที่ผ่านมานี่ไม่มีจะมีรอบสุดท้ายเลยรอบที่ว่าคดี
รอบนี้ก็มีปัญหาอะไรก็คืออยู่จนครบปล่อยแล้วก็ปล่อยตัวไปในปีพ.ศ.
46
และหลังจากนั้นก็มาก่อคดีเป็นคดีอะไรฮะ
คดีร่วมกันลุมโทรม
ทีเนี้ยจุดเปลี่ยนของชีวิตของยักษ์จอมทองเนี่ยจะเป็นรอบที่3นี้
จุดเปลี่ยน ใช่ ใช่ของคุกใหญ่
ผมต้องบอกก่อนนะฮะเรื่องราวต่อไปนี้นะครับกับรูปคดีที่ยักษ์จอมทองได้เคยกระทำผิดไว้นะที่จะเล่าต่อไปนี้นะเป็นคดีเกี่ยวกับ ผิดทางเพศนะซึ่งเจ้าตัวนะผมได้คุยเจ้าตัวว่าเป็นคดีที่หลายๆคนนะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่ยักษ์จอมทองเขาบอกว่าอยากจะนำเสนอนะครับในสิ่งที่เขาทำไปแล้วกฎหมายการตัดสินของมาผลลัพธ์มันหนักมากเขาถึงอยากต้องการที่จะเปิดหน้าเนี่ยฮะแล้วก็มานั่งเล่ากับรูปคดีของเขาเนี่ยแหละที่เขาทำทางรายการของเราอยากจะให้
หนักมาก
FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูอยู่ได้ฟังในบ้านเมืองเราเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีกันเยอะและบ่อยมากขอให้ทุกคนนะครับรับฟังในส่วนที่เรานำเสนอไปนะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ต้องจำนะครับเอามาฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์บอกกับตัวเองให้รู้นะว่าอย่าทำ พร้อมไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นครับกับรอบที่3ที่เราปล่อยออกมาเราใช้ชีวิตยังไงก่อน
ก็ใช้ชีวิตแบบว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนนั่งกินเหล้าอะไรกันเนี้ยแล้วจังหวะว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยจะขี่ไปขี่รถเล่นไปเจอเพื่อนอีก2คนเขาจะถามว่าไปไหนอะไรเงี้ยก็ขี่ไปเรื่อยๆไปเจอผู้หญิงเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะลงไปอุ้มผู้หญิงมาแต่ก่อนที่จะอุ้มเราไปจีบก่อนว่าไปไหนอะไรยังไงเงี้ย
ครับ มีการจีบก่อนเหมือนผู้ชายผู้หญิงปกติเจอกันจีบกัน
ใช่ ใช่แต่ผู้หญิงมันไม่เล่นด้วยผู้ชายเพื่อนอีกคนก็เลยอุ้มขึ้นรถเลยเราก็ไปขี่ไปตามเขาไปลุมโทรมเขาแต่ตอนนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นคึกคะนองด้วย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นอายุ 20 21 หลังจากนั้นได้ประมาณเดือนหนึ่งตำรวจก็ตามจับก็จับเข้าเรือนจำ
20 21 แค่นั้น ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เราทำครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียว
ที่เราหลงผิดที่เราคึกคะนองเนี่ยนะ
ใช่
ทำไปหนึ่งครั้ง
คดีหนักมาก
ผิดพลาดเลย
ผิดพลาดอย่างมหันต์เลย
ถึงขนาดว่าสุดท้ายแล้วโดนเจ้าที่ตำรวจจับกุมได้ทั้งหมดโดนทั้งหมดกี่คนนะ
โดนทั้งหมด3คนแต่ประกัน1คนโดนจับ2คน
ก็2คนนั้นมีเราและ1คน
ใช่
แล้วก็เพื่อนเราอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
พอถึงเวลานั้นตำรวจจับปุ๊บในสำนวนปุ๊บแจ้งข้อหาว่า
กระทำชำเราพรากผู้เยาว์อนาจารร่วมกันรุมโทรมเกิน3คนขึ้นไป
เยาวชนทุกคนนะฟังกันให้ดีนะช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยนะอายุวัยรุ่น18 9 20 21เนี่ยนะต้องระวังกันเลยนะครับกับคดีพวกนี้อาจจะทำไปเพื่อความคึกคะนองไม่มีสติขาดความยั้งคิดนะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับผลเสียที่จะต้องได้รับมันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่ตัวเองทำไปนะครับเขาก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดให้น้องๆได้รับฟังกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นนะครับทางรายการเราก็ขอวอนนะครับ FC ที่ดูอยู่นะครับก็อย่าได้คอมเมนต์โจมตีนะครับกับแขกรับเชิญของเรานะซึ่งมันเป็นเรื่องราวกันละครั้งหนึ่งทางยักษ์นะครับอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าโทษมันหนักแค่ไหนแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสิ่งที่เขาได้รับมันหนักแค่ไหนนะฮะทีนี้ก็จบชีวิตอิสระแล้วก็มากับคดีที่แบบว่าหนักมากซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเพราะเราเป็นเด็ก
หนัก หนักครับ ไม่รู้ด้วยว่ามันจะตัดแพงเท่านี้
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็รับสารภาพ
รับสารภาพเพราะทำผิดต้องรับ
ก็ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำ
ตอนนั้นเข้าพิเศษทนก่อนครับ
ปีอะไรฮะรอบนี้
ปี 48 สิงหา 48
ครับซึ่งจำแม่นน่าดูเพราะว่าเป็นการกระทำที่เรา
ครับ
ต้องจำตลอดชีวิตพอเข้าไป
ต้องจำ เข้าไปในเรือนจำปุ๊บนี้เข้าไป
กับเพื่อนผู้ต้องขังกับเจ้าหน้าที่เขามองเราแบบไหน
ปกติครับในเรือนจำแล้วเริ่มรู้จักเราแล้วแต่เราแค่ว่ายังไม่ดื้อไม่โดนอะไรเข้าไปแดน5เหมือนเดิม
คดีเราที่เราทำนี่ออกข่าวไหมฮะ
ไม่ออก
ไม่ออกใช่ไหม
เข้าไปในเรือนจำเข้าไปแดน5แล้วก็อยู่แดน5ได้แป๊บหนึ่งก็ย้ายเข้าไปแดน3เหมือนเดิม
คดีที่เราทำเนี่ยเป็นคดีทั่วไปแต่ทำไมเราเข้าไปที่แดนห้า
ใช่ มีฉี่ม่วงด้วย
อ๋อพอไปตรวจฉี่แล้วฉี่ม่วงด้วยก็เท่ากับมีอีกข้อหาหนึ่ง
มีฉี่ม่วงด้วย ฉี่ม่วงด้วย ใช่เท่ากับเป็น2 เสพเป็น2คดีถ้าตรวจยังไงม่วงตลอด
ก็คือเสพ ณตอนนั้น
นะตอนนั้น
ครับ
ก็เข้าไปแดน3ก็ไปอยู่พวกพี่บอลพี่บอยนี่แหละเหมือนเดิม
เหมือนเดิมบอลบอยก็ยังอยู่
ยังอยู่เพราะตอนนั้นเขายังไม่ปล่อยอยู่กับเขาปกติก็ไม่ต้องทำอะไรก็ถึงเวลาขึ้นศาลตัดสิน
อยู่จนครบวันตัดสิน
ครบใช่
ครบฝากแล้วต้องตัดสินแล้ววันนั้นอ่ะฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ครบฝาก ขึ้นไปบนบัลลังก์เขาได้อ่านคำพิพากษาเนี่ย
ครับอ่านสำนวนเรา
ใช่
จนถึงคำพิพากษา
ใช่ยกตลอดชีวิตตอนนั้นเราตกใจเลยว่าโอ้ยทำไมเยอะขนาดนี้ก็เลยยอมรับสารภาพเหลือ30
ครับ
ปี 4 เดือน
เนื่องจากจำเลยได้รับสารภาพเป็นไงฮะพอสิ้นสุดเสียงคำพิพากษาของท่าน
ใช่ ตัวหล่นเหมือนอย่างที่ว่าทุกคนเป็นถ้าตัดประหารตลอดชีวิต30 ปีขึ้นเสียงตัวจะกิ้งหมดทุกคนนั่นแหละผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็กลับมาเรือนจำ
แล้วแม่เราล่ะไปฟังคำพิพากษาได้ไหม
ฟัง
แม่เราว่าไงบ้างตอนนั้นอาการแม่เป็นไงบ้าง
เขาก็เป็นเหมือนแบบปกติคนทั่วไปแหละเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็
ร้องไห้ไหมครับวันนั้น
น่าจะร้องแต่ผมไม่เห็นตอนนั้นก็กลับเรือนจำ
ครับ
กลับเรือนจำเสร็จปุ๊บส่งบางขวาง
วันนั้นเลยเหรอ
ยังไม่ส่งวันนั้นเข้าไปแดน2ก่อนแดนโทษสูงอยู่แดน2ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ส่งบางขวางที่บ้านก็ไปเยี่ยมก็ร้องไห้กันหมดทุกคน
อ่ะแล้วเพื่อนเราอีกคนถ้ากับมีทั้งหมดกี่คนนะคดีนี้
2 คนแต่ตอนนั้นหนีคนหนึ่ง
สองคน อ๋อหนีไปแล้วคนหนึ่ง
ประกันหนีโดนจับ3 คนประกันเป็นคนหนึ่ง
ซึ่งเราไม่รู้แล้วเขาหนีไปไหน
ใช่
แล้วคนที่สองตัดสินมาเท่าไหร่
เท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
ใช่ครับ
นี่นะก็จะบอกเนี่ยที่ย้ำเนี่ยคือบอกน้องๆว่าจะกี่คนก็คือเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลย
ถูกไหมฮะเอาล่ะทีนี้ก็ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำกลางบางขวางเคยคิดไหมว่าตัวเองจะมาถึงระดับเรือนจำบางขวาง
บางขวาง ไม่เคยคิดครับคิดว่าจะอยู่แค่เรือนจำแถวบ้านมากกว่าพอก้าวเท้าเข้าไปปุ๊บไปเจอเจ้าหน้าที่เขาถามว่าที่นี่ที่ไหนผมไม่ตอบกิ้งไปเขาให้กิ้งไปเลยก็กิ้งไปถึงหน้าฝ่ายควบคุมก็
แล้วเรามีตัวไปด้วย
มีตัวไปด้วย
เขากิ้งทั้งตัวเลยโอ้โห
กิ้งทั้งตัว กิ้งเสร็จปุ๊บไปถึงฝ่ายควบคุมเขาก็ตรวจค้นสัมภาระตรวจค้นเสร็จปุ๊บก็จำแนกแดน
เราไปตกแด
แดน4คู่ดีเป็นแดน3
นสี่ ก็คือแยกนะคู่ดีมันต้องแยกแดนกันถูกไหมฮะ
แย กแดน ไปถึงแดน3ปุ๊บเข้าไปหน้าแดนก็มองหาว่ามีใครรู้จักหรือเปล่าไม่มีใครมารับไม่มีใครรู้จักแล้วจนมีเด็กสาย2ที่กิ๊กมารับ ไปอยู่ด้วย
อยู่สายสองฝั่งธน
ใช่ ใช่
ครับ
มารับก็ไปอยู่ได้ประมาณ3คนแล้วตอนนี้ก็พิเศษทนตัดสินมาก็รับเข้ามาอยู่
จากสามคน
ใช่
รับเข้ามาอยู่
ก็เป็น 4-5 คนแต่ตอนนั้นเข้าไปก็เจอบางวานแล้ว
บางวานอ่อนนุชเนี่ยนะ
ใช่แต่ไม่ซีกันแต่ก็แค่ว่าคุยกันเฉยๆแต่ตอนนี้มีเหตุการณ์หนึ่งมีเพื่อนอยู่วัยหนุ่มยุทธยาย้ายมาก็ไปรับมีอยู่วันหนึ่งมีเพื่อนชื่อหนุ่มเรียกสายเนียน
ครับ ครับ
ย้ายมาจากเรือนจำยุทธยาวัยหนุ่มยุทธยา
ตกที่แดนสี่
ตรงที่แดนสี่ก็ไปรับอยู่ไปอยู่มามีอยู่วันหนึ่งหนุ่มเนี่ยไปขอยา ยาแก้ไอหรือยาอะไรเนี่ยกับบางเดี่ยว
ครับ ไปขอกับบางเดี่ยวอ๋อในขณะเดียวกันน่ะแดนสี่นะตอนนั้นน่ะบางเดี่ยวอยู่ที่นั่นด้วย
ใช่ แต่ ครับ อยู่ที่นั่นด้วยไปขอยาบางเดี่ยวตอนนี้แล้วเพื่อนอ่ะมาบอกเราว่า
แล้วเขารู้จักกับบางเดี่ยวเหรอ
ไม่รู้จักแต่ตอนนั้นสัมปทานนั้นเป็นของบางเดี่ยวหมดเลย
อืม ครับ
บางเดี่ยวบางวาน
อ๋อแล้วบางวานก็อยู่ด้วยบางวานอ่อนนุชเนี่ยนะ
อยู่ด้วย ใช่อยู่ด้วย
ก็ตีคู่กับบางเดี่ยวอยู่ตอนนั้น
ตีคู่อยู่และมีเพื่อนอ่ะชื่อตั้มเดินมาบอกว่าช่วงนี้เบาๆหน่อยนะอย่าซ่านะเรื่องอะไรกันนะใช่ป่ะเพราะเราก็ไม่รู้แล้วก็ถามเราไปถามในบ้านว่ามีอะไรกันหรือเปล่าบอกว่าอ๋อไปขอยาบังแล้วผมก็ตกใจที่ไหนเขาห้ามขอ
ครับ อืม
ไม่ให้ขอถ้าได้ยอดอย่าให้เอง
อืม
คือเขาไม่ขอเลยเขาเรื่องใหญ่มาก
อืม แต่จะมียอดให้เองแต่จะมาขอเนี่ยห้าม
ใช่ครับ ห้าม
ผิดกฎ
ผิดกฎ
อ๋อ
คือเรื่องใหญ่ตอนนี้
โอ้แล้วงี้บางเดี่ยวก็ต้อง
เตรียมของไว้แล้ว
โมโหเลยใช่ไหมฮะ
ใช่และพวกนี้ย้ายมาจากวัยหนุ่มด้วยมันสดอยู่แล้วด้วยเขาเลยเตรียมของไว้ก่อน
อืม ครับ
ผมก็เดินไปถามเพื่อนว่ามีอะไรกันใช่ไหมเขาบอกว่าเห็นบ้านบางรับเด็กแล้วแต่ตอนนั้นผมกับบางเดี่ยวบางวานยังไม่ซีกันนะ
อืม อืมอ๋อเราก็รวมทั้งเราด้วยเราก็ไม่ได้ซีกับบางวางบางเดี่ยวด้วย
ยังไม่ซี ใช่ ใช่ตอนนั้นยังไม่ซีตอนปี49ยังไม่ซี
อืม แล้วเขารู้แต่เขารู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ฝั่งธน
รู้
ครับ
พอเพื่อนที่อยู่นนท์ก็บอกกับเขาคนในบ้านเขาว่าที่ก็เจอที่บ้านสนามพินิจอ่ะ
ครับ
บอกว่าผมมันอยู่ฝั่งธนเนี้ยแต่เขาก็เหมือนก็คอยดูอยู่เสร็จเพื่อนมาบอกว่าอย่าช่วงนี้อย่าซ่านะแล้วตอนนี้สืบไปสืบมารู้แล้วเป็นว่าเพื่อนของเราอ่ะไปขอยาเขา
อืม อืมซ้ายเนียนเนี่ยนะ
ใช่เราก็เริ่มเอากันดีว่าจะมีอะไรหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
อืม อืม ตกใจด้วยแล้วก็ระแวงแล้วด้วย
ตกใจ ระแวงด้วย
อืม
และมีเหตุการณ์หนึ่งไปมีเรื่องกับบ้านใต้
ระยะเวลาห่างกันไหมฮะจากที่มีปัญหาเรื่องขอยากัน
ไม่ห่างมีเรื่องกับบ้านใต้ท้ายแดน
อืม ใครจุดเริ่มต้นจากใครไปมีเรื่อง
จุดเริ่มต้นจากเพื่อนชื่อกิ๊กนั่นแหละ
ครับ
ไปมีเรื่องไปเล่นไฮโลหรืออะไรสักอย่างห้องบนห้องแล้วมีเรื่อง
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ